Fortune to you in the next life.
บรูซลีเป็นนักแสดงที่เป็น iconic ของโลกก็ว่าได้ ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกหน้าตาทรงผม ชุด ทักษะการต่อสู้ รวมทั้งอาวุธประจำตัวในสายกังฟูของเขา เรียกได้ว่าเขาได้กลายเป็นทั้งแรงบันดาลใจทั้งทางด้านการแสดง ภาพยนตร์ รวมไปถึงวงการเกมของเราด้วยที่ถ้านับย้อนกลับไป เราจะได้เห็นตัวละครจากเกมมากมายที่มีต้นแบบเป็นนักแสดงคนนี้ครับ และแน่นอนนะครับว่าบรูซลีหรือว่าตัวละครที่มีเขาเป็นต้นแบบมักจะไปปรากฏในเกมจำพวก fighting โดยล่าสุดนะครับ NARAKA: BLADEPOINT ก็ได้ collab กับบรูซลีจนได้ แถมไม่ได้มีแค่คนเดียวนะครับทว่าตัวละครแต่ละคนก็จะมี skin ในธีมนี้กันคนละแบบ ยกเว้นเฉพาะโยโทฮิเมะเท่านั้นครับ ยังไงก็ตามตัวละครที่เปลี่ยนชุดและเหมือนบรูซลีมากที่สุดก็คือเทียนไห่ทว่าการได้มานั้นคุณผู้ชมจะต้องเปิดกล่องกาชาของเกมในประเภท Cavalry Treasure นะครับ ชุดนี้จะใช้ชื่อว่า Dragon Shadow Brink of Death จุดเด่นก็คือทั้งชุดเป็นสีเหลืองด้านข้างคาดแถบสีดำ แล้วก็ไฮไลท์จะอยู่ที่ด้านหลังที่ปักเป็นลายมังกร นอกจากนั้นเรายังสามารถปรับเปลี่ยนใบหน้ากับทรงผมให้คล้ายกับบรูซลีได้อีกด้วย ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเป็นแฟนนักแสดงระดับตำนานคนนี้ก็สามารถปรับแต่งให้ใกล้เคียงแบบนี้เลยก็ยังได้ครับ นอกจากนั้นในด้านของ gameplay นะครับก็ยังมีการอัปเดตอาวุธใหม่เข้ามาด้วย ซึ่งเป็นอาวุธประจำตัวของบรูซลีเลยครับ อาวุธอันนี้ก็คือนันชักหรือว่ากระบองสองท่อน จุดเด่นของอาวุธชนิดนี้ก็คือการโจมตีที่รวดเร็ว และก็สามารถทำ combo ได้ต่อเนื่อง โดยในส่วนของ skill จะประกอบด้วย สี่ กระบวนท่านะครับได้แก่ Tiger Barrage ที่เป็นการกดโจมตีปกติค้างไว้ เพื่อโจมตีไปข้างหน้าโดยที่ตัวละครของเราจะเคลื่อนไหวพุ่งไปพร้อมกัน Binding Fury จะเป็นการสะสมออร่าสีทองเอาไว้เมื่อเรากด parry สำเร็จ ซึ่งสามารถ stack เอาไว้ได้ถึง สี่ ครั้ง
Fortune to you in the next life.
Horizontal Block เป็นการสละ Binding Fury หนึ่ง แต้มเพื่อปัดป้องและก็สวนการโจมตีประเภท Focus Strike ของศัตรู
No more charges.
และท้ายสุดก็คือ Dragon Flurry สกิลที่ปลดปล่อย Binding Fury ที่สะสมเอาไว้ครับ Dragon Flurry เป็นกระบวนท่า combo ที่ต่อเนื่องและรุนแรงที่สุดของอาวุธประเภทกระบองสองท่อนนั่นเอง
Fortune to you in the next life.
ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมใช้อาวุธอันนี้แล้วชอบตัวเกมยังมี skin กระบองสองท่อนสีเหลืองอันนี้ด้วย โดยเราสามารถเก็บได้จากการเข้าไป sign in ในระบบ สาม วันติดกันก็จะได้ไอเทมอันนี้มาฟรีๆเลยครับ เอาล่ะต่อไปมาว่าถึงระบบการเล่นกันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ทำรีวิวระบบเกมไปเมื่อครั้งที่แล้ว ผมก็ได้เข้าไปเล่นอยู่บ้างบางครั้งนะครับ แต่ว่าไม่ได้บ่อยมาก ซึ่งล่าสุดเท่าที่เข้าไปลองเล่น ตัวระบบโดยเฉพาะโหมดการเล่นได้รับการพัฒนาให้น่าสนใจขึ้นเยอะเลยครับ Survival Mode จะยังมีอยู่เหมือนเดิมนะ โหมดนี้จะยังคงคอนเซปต์ Battle Royale เอาไว้ ทว่านะตอนที่ผมทำวิดีโอนี้โหมดเอาตัวรอดจะแบ่งออกเป็น สอง แบบนะครับ ได้แก่ The Herald Trial ที่จะให้ผู้เล่นลงไปยังแผนที่ขนาดใหญ่ ฟาร์มของ ฟาร์มอาวุธ และต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นเพื่ออยู่รอดให้ได้เป็นคนสุดท้าย ที่พิเศษก็คือณตอนนี้ตัวเกมมีทั้งโหมด Solo Duo และก็ Trio ครับ หลักๆก็คือการเล่นแบบดูโอที่เพิ่มเข้ามานะ ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมนัดเพื่อนเอาไว้และยังไม่ครบ สาม คนนะครับ เรากับเพื่อนแค่ สอง คนก็ลงไปต่อสู้ด้วยกันได้แล้วนะครับในตอนนี้
It was not to be this time.
โหมดการเล่นอีกแบบในส่วนของ Survival ก็คือ Bot Mode ครับ หรือก็คือการสู้กับบอทโดยที่เราสามารถปรับระดับความยากได้ ทั้งนี้ผมแนะนำให้เล่น Hard ไปเลยก็ได้นะครับ เพราะบอทจะเก่งขึ้น แต่ก็ยังไม่เท่ากับการสู้กับผู้เล่นคนอื่นนะครับ เรายังสู้พอไหวอยู่นะครับ แล้วก็จะทำให้ตัวเกมไม่ได้ง่ายเกินไปด้วย อีกทั้งถ้าเล่นในโหมดนี้พวกค่าประสบการณ์ของรางวัลต่างๆ หรือว่า challenge ประจำวันก็จะนับให้ด้วยนะครับ ฉะนั้นไม่เสียเวลาเปล่าแน่นอน ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าโหมดนี้เล่นแล้วอารมณ์ดีนะ ไม่หัวร้อน เอาไว้สำหรับซ้อมก่อนลงสนามจริง ผมบอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมลองไปสู้กับคนนะจะอีกแบบเลยครับ มันทั้งท้าทายตื่นเต้น ถ้าเราตายก็จะหัวร้อนแหละ แต่ถ้าเราชนะผู้เล่นคนอื่นได้ก็จะฟินแบบสุดๆไปเลยครับ
Who says monks have no flourish?
ทีนี้เราข้ามมาที่ Casual Mode กันบ้างนะครับ โหมดนี้มี สอง รูปแบบการเล่นได้แก่ Blood Sport กับ Blood Bath ความพิเศษของ Blood Sport ก็คือณตอนนี้จะเปิดให้เล่นในช่วง หกโมงเย็นถึง สามทุ่ม วิธีการเล่นจะเป็นการต่อสู้แบบแบ่งรอบแล้วก็หาผู้ชนะ หรือว่าผู้ที่มีคะแนนมากที่สุดไปเรื่อยๆ ซึ่งโหมดนี้ผมลองกดเข้าไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันหาเกมไม่ได้ ไม่แน่ใจว่าติดตรงไหนเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะผู้เล่นส่วนใหญ่เทไปที่โหมดอื่นมากกว่าก็เป็นไปได้ครับ ซึ่งโหมดที่ผมเล่นแล้วติดใจมากๆก็จะเป็นโหมดต่อไปนี่แหละ นั่นก็คือ Blood Bath ระบบเกมจะตีกรอบให้ map แคบลงนะครับ โดยผู้เล่นทั้งหมดจะเกิดใกล้ๆกัน เราจะมีอาวุธชุดเกราะ และก็ไอเทมพื้นฐานต่างๆ ให้พร้อมใช้งานแล้ว วิธีการเล่นจึงคล้ายๆกับ Team Deathmatch ที่จะลงไปสู้กับศัตรู ทำแต้มให้ได้มากที่สุดก็จะชนะเกมนั้นๆนะครับ ทั้งนี้จำนวนแต้มจะมีพวกคะแนนพิเศษมาให้ด้วยนะครับ เช่นการ kill ศัตรูแบบต่อเนื่อง ระบบ bounty ที่จะสุ่มล็อกผู้เล่นที่ทำคะแนนดีๆให้เป็นเป้า ซึ่งถ้าเอาชนะพวกเขาได้นะครับ เราก็จะได้คะแนน bounty เพิ่ม หรือว่าในทางกลับกัน ถ้าเราเล่นเป็นผู้เล่นที่ถูกหมายหัวระยะเวลาที่อยู่รอดยิ่งนานเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้คะแนนพิเศษเพิ่มมาให้ โหมดนี้จึงเหมาะกับคนที่อยากบู๊หนักๆ อยากวัดฝีมือกับผู้เล่นคนอื่นโดยที่ไอเทมพอๆกัน แล้วก็ไม่อยากฟาร์มของครับ และโหมดนี้เท่าที่ผมเล่นมันจะไม่ค่อยหัวร้อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราตาย เราก็จะเกิดซ้ำๆได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตัวที่กำหนดก็คือเวลาของเกมนั้นๆนั่นเอง ผู้เล่นสามคนแรกที่ทำคะแนนได้มากที่สุดก็จะชนะเกมนั้นๆไป ผมขออนุญาตแถมเกี่ยวกับเทคนิคการเล่นในโหมด Bloodbath เพิ่มเติมให้นะครับ ระบบการเล่นในโหมดนี้เราจะปะทะกับศัตรูได้เร็วมากๆ ฉะนั้นเทคนิคแรกก็คือการเตรียมตัว หลักๆ ก็คือถ้าคุณผู้ชมเล่นมาได้สักพัก ตัวละครที่เราใช้บ่อยๆ จะมีการปลดล็อกพวก Passive Stat บางอย่างมาให้ ให้คุณผู้ชมเข้าไปในหน้าจอ Talent หรือว่าพรสวรรค์ ยกตัวอย่างเทียนไห่จะมี Passive Skill จำพวกความคล่องตัว เช่นลดค่า Energy ที่ใช้ในการหลบ เพิ่มระยะในการใช้ Grappling Hook ให้ไกลขึ้น ค่าพลัง Energy ที่มากกว่าเดิม ค่าพลังเหล่านี้ก็จะเป็นตัวช่วยนะครับ แม้ว่าจะไม่มาก แต่ว่าการอัพเอาไว้ก็จะเป็นประโยชน์กับเราแน่นอน เทคนิคที่ สอง เมื่อเข้าเกมก็ให้เราเลือกอาวุธที่ใช้เป็นหลักไว้ก่อนนะครับ ซึ่งอาวุธจะกดเปลี่ยนจากกล่องออกมาได้ตลอดนะ ทว่าการที่เราเลือกไว้ก่อนทำให้ตอนที่เราตายจะได้ไม่ต้องมาเลือกซ้ำอีก ส่วนอาวุธที่เลือกใช้ผมว่าก็แล้วแต่ถนัดครับ ผู้เล่นบางคนเลือกอาวุธระยะประชิด สอง อันเลย หรือว่าบางคนอาจจะชอบอาวุธระยะไกลกับระยะประชิดอย่างละอันคำแนะนำที่ สาม อาวุธระยะไกลก็มีประโยชน์นะครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมบางส่วนอาจจะชอบเข้าไปบู๊แบบฟันรัวๆกับผู้เล่นคนอื่น แต่ว่าในบางสถานการณ์ การใช้อาวุธระยะไกลก็ช่วยทำให้การต่อสู้นั้นง่ายขึ้น ยกตัวอย่างผมชอบใช้ cannon เวลาผู้เล่นคนอื่นกำลังรุมตีกันนะครับ ผมมักจะหามุมยิงให้โดน บางครั้งเราก็ได้ตอดเลือด หรือว่าบางครั้งก็อาจจะได้ kill เลยนั่นเองทว่าการถืออาวุธระยะไกลเอาไว้ด้วยก็มีข้อเสียนะครับ ในกรณีที่เราโดน parry เกมนี้ต้องจำเอาไว้ว่าถ้าโดน parry อาวุธที่ถืออยู่ในมือตอนนั้นจะตกออกจากตัว นั่นทำให้เรามีโอกาสโดนยำสูงมากครับ ผู้เล่นหลายคนจึงเลือกที่จะถืออาวุธระยะใกล้ สอง อันพร้อมกัน กลับกันนะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีอาวุธระยะไกลจะกดเข้ากล่องเก็บของคงไม่ทันแน่ๆ ผมแนะนำว่าให้วิ่งหลอกล่อแล้วก็หาจังหวะเข้าไปหยิบอาวุธที่ตกกลับมาจะเป็นการแก้ไขสถานการณ์ได้ดีที่สุด คำแนะนำที่ สี่ สู้บ้างพักเติมเลือดบ้าง บ่อยครั้งที่เรามักจะเผลอเข้าไปบวกกับศัตรูรัวๆนะครับ โดยที่ลืมดูค่าพลังของตัวเอง ทั้งพลังของเกราะเลือด หรือว่าความทนทานของอาวุธที่ต้องคอยเติมให้เต็มเมื่อมีโอกาส บ่อยครั้งที่ผมมักจะใช้ grappling hook เพื่อถอยออกมาซ่อมแซมตัวเองครับ คำแนะนำสุดท้ายอย่าคลิกรัวๆ คอมโบของเกมนี้ไม่จำเป็นจะต้องรัวปุ่มขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเป็นการกดเป็นจังหวะ บางครั้งศัตรูกำลังล้ม การที่สแปมปุ่มในช่วงนั้นก็อาจจะเป็นการโจมตีลมได้นะครับ แล้วก็ทำให้เราเสียจังหวะ เพราะว่าเมื่อศัตรูลุกขึ้นมาเราก็อาจจะไม่ได้อยู่ใน position ที่ดีที่สุดแล้วนั่นเอง นอกจากนั้นการกด parry การเลือกใช้ Focus Strike ให้ถูกจังหวะนั้นสามารถพลิกสถานการณ์ให้เราได้เลย รวมไปถึง skill เฉพาะตัวของตัวละครที่เราเลือกด้วย สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่มีประโยชน์ แล้วก็อย่าลืมกดใช้กันด้วยนะครับ
I will remember you.
เอาเลยครับ โดยสรุปแล้ว NARAKA BLADEPOINT ก็เป็นเกมต่อสู้ multiplayer ที่มีการอัปเดตออกมาเรื่อยๆ ทั้งระบบการเล่นตัวละครใหม่ อาวุธใหม่ หรือว่าจะเป็นพวกไอเทมตกแต่งตัวละครต่างๆ ที่สำคัญก็คือผู้เล่นยังเข้ามาเล่นกันไม่ขาดสายเลยครับ วัดได้จากระยะเวลาหาเกมในโหมด Survival และก็ Bloodbath ที่ค่อนข้างไว ตัวเกมยังเล่นได้ทั้ง พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊กที่สเปคไม่สูงได้อีกด้วยผู้ชมที่สนใจอยากเล่นเกมนี้นะครับ NARAKA: BLADEPOINT วางจำหน่ายในระบบ Steam นะ โดยตัวเกมจะเปิดให้ทดลองเล่นฟรีได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ เอาละและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดแล้วละครับ ท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof นะ ส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
I will remember.